ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ให้ดูเจ้าเครื่องทำกาแฟเครื่องนี้กันนะครับ ยี่ห้อ Pavoni นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะฮะ อันนี้คือยืมมา อันนี้ก็คือของรุ่นน้องนะครับ ใจดีให้ยืมมาลองใช้ที่บ้านนะครับ ก็คือเป็นการป้ายยาเบาๆนั่นเอง ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะฮะมีการแต่งมีการโมมาเรียบร้อยแล้ว สังเกตด้านบนนี่มันจะมีเกวัดบาร์น้ำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวที่ขายในท้องตลาดเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่มีเกวัดตัวนี้นะฮะ ก็คือจะมีที่ใส่น้ำหม้อต้มน้ำนะครับ สามารถเช็คระดับน้ำได้จากตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างเป็น steam นะฮะ สามารถ steam นมได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้นี่นี่มันก็จะแบบหมุนด้านข้างฝั่งนี้เพื่อแบบเช็คแรงดันน้ำนะครับ คือปล่อยปล่อยไอน้ำปล่อยแรงดันออกมานะครับ แล้วก็มีการโยกตัวนี้นะครับ นี่ยกขึ้น แล้วก็ยกลงนะครับ นี่ แล้วก็ข้างบนนะครับ จะเป็นจุดที่เราเติมน้ำก็คือสามารถเปิดฝาออกมาได้ ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่เราเติมน้ำเข้าไปในแท้งนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ความสะดวกสบายของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับ มันจะทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มันก็จะทำความร้อน พอเปิดเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะตรงนี้ ถ้าความร้อนถึงในระดับที่เราสามารถทำงานได้แล้ว มันก็จะตัดนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเปิดปุ๊บเปิดวาล์วแรงดันออกมา มันก็จะ pressure ความร้อนต่างๆ มันจะหายไปนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาสีเขียวอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ต้องตกใจสามารถชงกาแฟได้เลยนะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้ ออกมานานมากแล้วนะครับ น่าจะ เก่าแก่กว่าอายุผมอีกด้วยนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ได้มาลองใช้ เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองใช้ให้ดูนะครับ มาดูว่า flow การทำงานเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่มันมากับเจ้าตัวนี้มีอะไรอีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค ก้านชงกาแฟนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะ มันแค่ประมาณ สี่สิบเก้า เท่านั้น จะเล็กกว่าแฟร์ห้าสิบแปด อีกนะ เดี๋ยวเทียบใส่ให้ดู ปึ้ง ปุ๊บ นี่เห็นไหม ดูขนาดไซส์นะฮะ อันนี้ สี่สิบเก้า อันนี้ ห้าสิบแปด นะครับ เห็นปะมันต่างกัน แต่ว่าเป็น bottomless เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะฮะ มันจะใส่กาแฟได้ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กรัมนะฮะ โดยประมาณ ใครจะใส่น้อยกว่านั้น หรือแน่นกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟที่ใช้นะ มันก็มีผลต่อแรงดันของเครื่องนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะต้องมีอีกนะฮะ ก็คือตัว ไม้คน อันนี้เขาไม่ได้ให้มานะ ก็คือเซตจะมีแค่เครื่องกับก้านนะ ไอ ของพวกนี้ ต้องมีมาเพิ่มนะฮะ น้องเขาก็ให้มาด้วยนะฮะก็คือเป็นที่คนนะครับก็คือเกลี่ยกาแฟนะครับระหว่างนั้นก็คือจะมีขอบใส่เข้าไปให้มันสูงขึ้นเพื่อป้องกันกาแฟมันหกลงมานะครับนะ พอใส่กาแฟเรียบร้อยแล้วเราก็จะเกลี่ยหน้านะครับ แล้วก็จะแทมลงไปปุ๊บลักษณะนี้นะคะประมาณนี้คร่าวๆกับการอธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับเจ้าเครื่องนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาให้ดูกันจริงๆว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยขั้นตอนการทำงานมันเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลย อันนี้นะฮะเดี๋ยวเรา ตั้งนาฬิกาจับเวลาเลยแล้วกันนะฮะดูว่าโฟลว์ในการทำงานเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเค วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับแล้วก็กด start นะครับ ถ้าใครอยากจะ skip หรือกอให้ดูเร็วขึ้นก็ได้นะฮะแต่อันนี้ก็คืออยากให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเราชงกาแฟแก้วหนึ่งโดยใช้เจ้าเครื่องนี้มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นเราก็เติมน้ำนะครับ เติมให้เกือบเต็มตรงนี้นะครับ โอเค โอเคเรียบร้อยเปิดเครื่องนะครับปึ๊บ เปิดไฟ ตรงนี้สังเกตตรงนี้จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับอ่ะระหว่างนั้นเราก็ มา บดกาแฟกันนะครับ โอเค กาแฟที่เราใช้นะครับเราจะใช้กาแฟอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบสี่กรัมนะฮะโดยประมาณนะ อืม โอเค อ่ะ โดยประมาณแล้วกันนะครับสิบสี่กรัม โอเค ซึ่ง <coughs> ปกติมันก็ต้องใช้เครื่องชั่งวางตรงนี้นะฮะแล้วก็ไซส์แก้วกาแฟที่วางได้เนี่ยมันจะหายากพอสมควรนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะช่อง ระหว่างตรงเนี้ย มัน น้อยมากเนี่ย แก้วที่วางก็คือ ต้องเตี้ยพอสมควรนะ แล้วก็ตาชั่ง แต่ว่าผมก็ทำมาแล้ว แล้วก็วัดมาแล้วหลายๆรอบนะฮะ ซึ่งผมก็ตัดสินใจโดยที่เราจะไม่ได้ใช้ตาชั่งนะ เราก็จะวางแก้วลงไปเลย ก็คือจะเป็นแก้วช็อตปกตินะฮะ มันก็จะมีความสูงที่มันโอเคนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาบดกาแฟกันเลยนะครับ เครื่องบดกาแฟเป็นนิชนะครับ ผมตั้งอยู่ที่เบอร์สิบนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่ปกติ โอเค อืมอยากจะบอกว่าหอมมากนะครับ โอเค ตรงที่เป็น วัสดุแบบอลูมิเนียมตรงเนี้ยพวกนี้นะฮะ หรือเหล็กหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่เงินเงินนะฮะ อย่าไปโดนนะฮะ ร้อน เอามือค้ำหรือมือเท้าตรงที่มันเป็นพลาสติกดำๆตรงพวกนี้นะครับ ป้องกันความร้อนนะครับ โอเค เอา ที่ชงมานะครับ วาง dosing ring นะครับ เพื่อป้องกันหกแล้วก็เทลงไป ด้วยความที่ขนาดมันไม่ได้ ห้าสิบแปด นะ มันจะคว่ำแก้วนิชลงไปไม่ได้เลยนะฮะ มันจะหกนะครับ โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเกลี่ยให้เท่ากันก่อนนะครับ แล้วก็แทมก็ไม่ต้องหนักมากนะครับ ก็ปานกลาง ก็กดลงไปนะครับ ตรงเมื่อกี้ผมกดเรียบร้อยแล้ว โอเค หลังจากนั้นก็ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นก็ใส่นะครับ เวลาใส่ก็คือให้ก้านมาอยู่แนวตรงกับแนวก้านนะครับ แล้วก็หมุน ปึ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้ยังรอให้เครื่องมันตัดอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ แล้วก็รอเอาแก้ววางนะครับ อย่างที่เห็น ข้อดีของเครื่องนี้ก็คือสะดวกนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็กาน้ำอยู่ที่เดียวกันเลย แล้วก็สามารถสตีมนมได้ แต่ว่าตัวนี้หลักๆคือผมไม่ค่อยได้สตีมนมอยู่แล้วนะ จะทำเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตอย่างเดียวนะครับ ข้อเสียที่เห็น แก๊ปตรงนี้มันเตี้ยมากนะครับ มันไม่สามารถวางตาชั่งได้ แต่ว่าถ้าคิดถึงความเรียบง่ายก็คือได้เอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตธรรมดาไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เอาที่มันดูมี body มีครีมมากก็จบนะแบบ เรียบง่ายนะครับ พยายาม คิดว่าเป็นข้อดีเขาเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอตรงนี้สังเกตไฟมันดับไปแล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มผมโดยปกติผมจะเปิดให้ไอน้ำออกมาก่อนนิดนึง อ่ะเดี๋ยวสังเกตพอเปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะฮะ เวลาปกติเริ่มทำ ปกติผมจะใช้มือซ้ายค้ำฝั่งนี้นะ แต่ว่ามันจะบังกล้องนะ ผมขออนุญาต เริ่มโดยการที่ดึงก้านขึ้นมานะครับ เบาๆนะครับ ค่อยๆดึงนะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนการโหลดน้ำเข้ามา ปึ๊บ คือ balancing มันก็พอได้นะ แต่ว่าแนะนำว่าทำสองมือจะดีกว่านะ จะดีกว่ามาก มันก็คือจะไม่โยกเยกนะครับ ก็คือเอามือหนึ่งกดไว้แล้วก็มือหนึ่งยก มันก็จะ balance กว่านะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกดกันเลย อ่ะ เท่านี้ครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เป็นแบบ เอสเปรสโซ่ช็อตมาแล้วนะ นี่ สังเกต นี่ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือช็อตที่ได้จากเครื่องชงกาแฟนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ อืม กินดี อืม รสชาติดีนะครับ คือ ไม่แหลมจนเกินไปนะ รู้สึกมีแบบเอสเปรสโซ่ชงออกมาได้แบบดีนะครับ รสชาติกลมๆกินง่ายนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับเมล็ดที่เราใช้ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมก็ลองทดสอบกับเมล็ดที่ผมกินอยู่ประจำนะครับ ก็คือรสชาติมันออกมาโอเคอย่างที่ผมต้องการเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหาใช้กันดูนะครับ มันอาจจะต้องกดใน eBay หรืออะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าเหมือนว่า ไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ ก็พอเสร็จเราอยากจะหยุดเราก็ปิดนะครับปิดเครื่องได้เลยปิดไฟ ปึ๊บตรงนี้นะฮะแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาก้านตัวนี้ออกเพราะว่ามันจะมีแรงดันมี pressure อยู่นะครับก็ทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีแล้วค่อยดึงออกนะครับแต่ว่าจริงๆจะดึงออกก็ได้นะแล้วแต่คนเลยนะเผื่อแบบว่าสมมุติถ้าใครเอาไปใช้ต้องการชงแก้วที่สองต่อไปเร็วๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องดึงออกใช่ไหมผมก็แนะนำว่าให้เอามือเปิดวาล์วตัวนี้ไล่ pressure ออกนิดนึงก่อน อืม ฟึบนิดนึงเสร็จใช่ไหมฮะ คุณก็จะดึงตัวนี้ออกได้แต่ว่ามันจะพึบนิดนึงนะ อ่ะ นิดหนึ่งมันจะมีแบบแรงอัดตรงบริเวณนี้นะครับแต่ก็สามารถดึงออกได้พอเสร็จแล้วก็เคาะออก
แล้วตรงนี้นะครับในกรณีที่ใครต้องการจะเติมน้ำนะฮะก็ต้องค่อยๆระวังนะครับว่ามันจะมีแรงดันอยู่อาจจะหาผ้ามารองแล้วก็ค่อยๆเปิดไล่แรงดันให้มันออกก่อนนะฮะอย่าเปิดปุ๊บทีเดียวเดี๋ยวมันจะพุ่งออกมานะครับ